สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง เสือเป็ดพาลุยนะครับ วันนี้เราจะพาไปตกเบ็ดไทยกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเบ็ดที่ผมเตรียมไว้ก็มีอยู่ประมาณ5คันนะครับ เดี๋ยว เราจะลองไปตกดูกันในสระนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะเดี๋ยว ไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาหาเหยื่อกันครับ เดี๋ยวผมจะขุดไส้เดือนนะครับ ก็ บริเวณก็ประมาณพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะเอาไส้เดือนไปเกี่ยวเบ็ดกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วต้องมาแล้ว นี่นะเราก็จะใช้เป็น ไอเดือนนะครับไส้เดือนนะครับ แถวบ้านผมเรียกไอ้คู เดี๋ยวเราก็จะ จัดการกันเลย ไม่เงียบจังวะ หมดแล้ว ไอ้ตัวที่ยัง ไอ้เด็กที่ยังกูเที่ย เดี๋ยวเยี่ยมหมักติดไปเลยนะ โอเคงั้นก็ แค่นี้ก็ น่าจะพอนะเดี๋ยวเราเอาเยี่ยมหมักติดไปด้วยนะครับ จะเป็นพอเลยครับ นี่เป็นหมายนะครับหมายลับนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หมายลับกันนะครับเราจะมองกัน ครับไอ้เพิ่มกันนะ เดี๋ยวไปถึงสายแล้วเราจะให้ดูทีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้ว
หวานรอไปก่อน
น้าตอง
ใครช่อนขึ้นนะเป็นเม็ดเลย
น้าตองมีตัวแน่ไหม
ไม่รู้ครับ
เสียนตองเสียนตองมีตัวแม่ไหม
ต้องลองครับ ตัวแม่อะไรอ่ะ
มีตัวแน่ไหม
มีครับ
พบกับเหล่าเสียน
น้าเสือ
ปลาในน้ำไม่
ครับผม
น้าเสือว่าไง
จะเป็นลม
ผานไก่
เฮ้ยปลาแล้วมันขึ้นเห็นตัว
ผานไก่ ผานไก่ครับ
เป็นลม
ผานไก่เป็นลมงามแล้วชิบหายจะตายถ่ายไปแล้ว
พูดสิ
เนี่ยไม้อยู่กูเนี่ยใครอยากติดไม้อะ
โอ้ยต้นนั่นว่าแล้วไงให้เอาอะไรค้ำเพื่อน
เชียร์ไปทำไปไหนเลย
อะไรนี้กูไม่ชอบเลยนะ
อีกคุยถอกเอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งมีตั้ง3ขามันไม่อยู่อ่ะ
ทำลึกไปไหนต่อ
ลึกดิขึ้นลึกเลย ขึ้นลึกเลย
เฮ้ยไอ้จังไร ใส่ย่ามเลยเพื่อนใส่ย่ามเลย
ก็มึงหลังมันมี
เฮ้ยต๋องอย่าพันเดินไปโดนตรงกล้องเอาโชว์หน้ากล้องได้เออ ไอเด็กเหี้ยใส่ย่ามเลยเพื่อน
อยากแหงย่ามแฮมแฮมแฮมแยกให้หน่อยครับ
หมอเยอะว่ะ
มีวัตถุปลาหมอเป็นไง
นี่นะครับ
หมอดีวะ
นี่นะครับปลาหมอนะครับปลาหมอนานะ
หมอดีวะ
โอเคนะพี่ชาย ผานไก่
เนี่ยครับเฮ้ยหมอดีวะเสือก็ได้เหมือนกันนะครับ
<laughs> ผานไก่เป็นเงียบจริงเลยครับ เด็กรุ่นหลังเขากินกันแล้วนะ
ต้องดูให้ดีนะอย่าปาหนี อยู่กับมือต้องกลัวแล้ว กินกับเสือ
ว่านับไม่ได้ด้วย
ตรงนู้น
กูได้ตัวแรกเลยครับ
สบายครับ เอาอยู่ครับพี่ชาย อุ้ยอุ้ยช่อนนั้นอะ ไม่ช่อนกระดูกอะ ขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวถ่ายดูทุ่นถ่ายดูทุ่น เรียบร้อยครับ
โอ้โห
เรียบร้อยนะครับ
โอ้โห
เห็นกันจะจัดได้นะครับ
โอ้โห
เรียบร้อยนะครับ
จังๆเลย
นับเป็ดครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเอาไป เก็บไว้ในย่ามก่อนแล้วกัน
ตักมาตอนนั้นฝั่งนี้โอ้โหโทษนะ
ไอ้ตัวน้อยของพ่อ
ตัวน้อยไม่เป็นไร
เข้ามาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ลากแล้วเดี๋ยวเรารอดูสักชั่วโมงนึงครับ <laughs> ตอนนี้เหมือนกำลังโดนเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะ โอเคไหมครับ อันนี้อย่างที่นักเป็ดบอกไหมโอเคไหมครับ ก็ลากไปแล้วก็เรียบร้อยเลย อย่างที่นักเป็ดบอกนะก็ลากแล้วก็เรียบร้อยเลยเดี๋ยวขอนักเป็ดขอไปใส่ไว้ที่กระชังก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นักเป็ดก็นำนะครับตอนนี้นักเป็ดก็นำเป็น3แต้มนะครับ
จากที่ผมได้ไปนะครับน้าเสือก็มาหย่อนต่อแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ1ตัวนะครับ ตอนเวลาตอนนี้ก็ปลาหมอกำลังกินดีมากเลยครับช่วงนี้ หย่อนเป็นกินหย่อนเป็นกินเลยนะครับ
ลุมกันอยู่ที่เดียวเนาะ เฮ้ย
โอ้
โอ้ย
ประมาณ20 วิที่เห็นเลยนะ
ครับผม
นับจากกล้องนับจากกล้องได้เลยเห็นเลย
สุดยอด
โอ้โหน้าเสือ
โคตรหมานะครับ
เสือหมานมากเลยนะ
น้าเสือตอนนี้ก็แทบเท่านะเป็ดแล้วนะ
สวยครับ
คุยกันตายเลย
ตอนนี้น้าเสือกับน้าเป็ดก็
แล้วเป็นยังไงครับ
น้าเป็ดเอ้าน้าต่องยอมไม่ได
เอ้า ผม้ก็ไม่ได้หาน้ำนะครับโอ้โหเปิดแป๊บเดียว
น้าต่องยอมไม่ได้เหมือนกันครับ
แม่ป้าหนุ่มคนนี้
คนละ3แล้วนะครับมีแต่พานไก่คนเดียวนะครับ ที่ยังเงียบอยู่
ป๋าเรายังไงเอ่ย
พานไก่ยังเงียบอยู่นะครับพานไก่ได้ไปตัวเดียวแล้วก็เงียบนะครับ
เดี๋ยวจะล่อไล่ดูให้ดู
ถ้าพานไก่งัดตัวใหญ่มากกว่าก็ชนะไปเลย
ดำน้ำบ่อยยังวะ
ทำไมมาลุมกันที่เดียวกันเลยเนี่ย
หัวมั่วหรือเปล่า
ก็มันกินอยู่ที่เดียวให้
เออแม่งผมไม่มีตะกั่ววะ ตอนนี้พานไก่แย่อยู่คนเดียวนะพานไก่เงียบนะพานไก่ได้ไปตัวเดียวเอง คันเป็ด2 คันนะพานไก่อะ
กันยาวไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ให้ชัดอย่างเดียวพอ
ดำเดียว
จมมันเองอ่ะ
เฮ้ยปลาดึงมาเอาดำกันน่ะ เฮ้ย นี่อยู่ไกลดีกว่าครับเพราะเหยื่อมันเหม็นสกปรก
แน่นอนนะครับลุงต้นได้ช่อนมาได้ยังไง
เฮ้ยไอ้ยะ
อายาชีชาฝ่าฟู่
ไอ้ยะ
เจ๋วจัด
เอาวิธี แจ๋ว
เรียบร้อย เสียนต่องจัดไป1 ดอก ทำลายสถิติไง
7 7 7กูบอกเลย7
บินเดียวไปแล้วนะเสือว่าไงครับ
อย่าไปเข้าเลย
ผานไก่ก็เงียบนะครับผานไก่อยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ
ไปทำอะไรจงแยกหยอก ทำอะไร
ผานไก่อยู่ไกลๆตรงนู้นนะเงียบเงียบจัดเลยผานไก่
ทำท่าอะไรเนี่ย ดูมา
ติดนะครับ
แต่ตอนนี้เซียนต๋อง เอา
ไปแนวแล้ว
เฮ้ยอีกคันนึง
ไปก่อนปล่อยก่อนไหมอ่ะ
เซียนตอง
เอาดิ
เซียนตอง
อ้าวตรงนั้นสิ
น้าเสือกระชากไม้แก้ว
เห็นมุดมุดมุดแต่นึกว่าไม่เอา
น้าเสือกระชากไม้แก้วโยหน่อย
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
8แล้วครับ8แล้วครับตอนนี้กลายเป็นผู้นำร่วมแล้วครับผม
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์
ตอนนี้ก็
มีผู้นำร่วมอยู่แล้วครับ
แหมนึกว่าไม่เอาแล้วเมื่อกี้
หนักมาที่พานต่อหนักมาที่เซียนต่องแล้วก็ ผมนะครับ นับเป็ดก็น้อยเขาเลยนับเป็ดได้6 ตัวเอง เอาห้า น้าเป็ดได้ห้าตัวนะครับ ตอนนี้น้าเป็ดได้น้อยเขาเลย เสียนต่องได้เท่าไหร่
ทอดกรอบไปจังเลย
เสียนต่องได้แปดน้าเสือได้เท่าไหร่ครับ
แปดเหมือนกัน
นะโอ้โห ตอนนี้เขาเสมอกันอยู่นะครับ ก็มีน้าเป็ดนะน้าเป็ดได้น้อยกว่าเขาเลยคนเดียวห้าตัวนะแต่น้าเป็ดมีปลาช่อนตัวหนึ่งนะ
คุยเรื่องนี้กูเกลียด
ถนัดสุดว่ะ
เออ
เปลี่ยนชื่อหรือวะ
น้าเป็ดก็มีปลาช่อนตัวหนึ่งเด้อโอเคนะ เดี๋ยว ปิดเกมแล้วเราก็มาดูกันว่าเราจะได้ปลากี่ตัวนะโอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ว่าได้กี่ตัวนะเดี๋ยวให้น้าเสือเทนะ จับ
แล้วช่วยเรียกนะเสือว่าเสียนด้วยนะครับ
นี่นะครับ
น้อง
นี่นะ ยังไม่หมดนะยังติดอยู่นะไหนดูเดี๋ยวจะดูหมดยังเดี๋ยวให้ผมดูด้วยกันหมดแล้วนะเอาไม่หมดนะ มีอีกนะหนึ่งตัวเด้อ
ฟังไก่
ๆจะเป็นลม ดิ้นเลย
เฮ้ยไม่หมดว่ะ ติดเงี้ยงว่ะ
ดิ้นออกมาดิ
เฮ้ยผมว่ามันเอาไปขังได้เนี่ยเนาะ
เออมันไม่ตายหรอก
ไปเลี้ยงได้ต่อนั่นนะไปใส่บอบละตายตายตายไปนานแล้ว หมดแล้วนะ นี่ไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ช่วยเรียกนะเสือว่าเซียนด้วยนะครับคิดตัวครับ9ครับผม
พานไก่
ไม่มีเบอร์หนึ่งถึงสองคนไง
พานไก่หนึ่งตัว
รอบตกรอบ รอบคัดเลือก
ไม่เข้ารอบคัดเลือกเลย
โอเคนะครับ ก็ทั้งหมดที่เราได้มาวันนี้นะครับ มันยังไม่ตายนะ
ใครกินข้าว
มันยังไม่ตายนะเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่น้ำก่อนนะ
โอเคเลย
โอเคครับ
เดี๋ยวยกหน่อย
อ่ะ มา รวมรุ่นพานไก่
นี่ครับ ปิดนะครับ
โอเคครับ
ช่วยเรียกเสือว่าเสียนด้วยนะครับ